คณะอนุกรรมาธิการการทรัพยากรธรรมชาติ พิจารณาแนวทางการแก้ไขปัญหาทรัพยากรป่าไม้และที่ดิน คณะอนุกรรมาธิการการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทางบก ในคณะกรรมาธิการการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สภานิติบัญญัติแห่งชาติ ได้ประชุมคณะทำงาน สาม คณะ ที่ได้มีการแต่งตั้งขึ้น พร้อมทั้งมอบหมายให้วางแนวทางการแก้ไขปัญหาทรัพยากรป่าไม้และที่ดิน ในการประชุมครั้งที่ผ่านมาโดยในการประชุมครั้งนี้ คณะทำงานแต่ละคณะได้นำเสนอแผนการดำเนินงานของคณะทำงาน ได้แก่ คณะทำงานด้านระบบฐานข้อมูล วางแนวทางการแก้ไขปัญหาทรัพยากรป่าไม้และที่ดิน ด้วยการสร้างระบบฐานข้อมูลป่าไม้และที่ดินรัฐ ให้มีความถูกต้อง อยู่บนมาตรฐานเดียวกัน และครบถ้วนสมบูรณ์เพียงพอ ในการนำไปใช้จำแนกพื้นที่ การกำหนดเขตการใช้ประโยชน์ที่ดินต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนคณะทำงานด้านนโยบาย และข้อเสนอแนะการปฏิบัติ ได้เสนอแนวทางการดำเนินงานด้านนโยบาย ที่จะมีการปรับปรุงและบูรณาการนโยบายเกี่ยวกับป่าไม้ ให้มีเอกภาพ พร้อมจัดทำแผนแม่บท เพื่อพัฒนาการป่าไม้ของประเทศ สำหรับแนวทางการแก้ปัญหาของคณะทำงานด้านกฎหมาย ได้มีการศึกษาปัญหาเกี่ยวกับช่องว่างทางกฎหมาย ซึ่งพบในพระราชบัญญัติบางฉบับ จึงควรให้มีการแก้ไขพระราชบัญญัติเหล่านั้นรวมทั้งตั้งคณะกรรมการป่าไม้แห่งชาติ เพื่อช่วยระงับปัญหาด้านทรัพยากรป่าไม้อีกทางหนึ่ง หลังจากการนำเสนอแนวทางการทำงานของคณะทำงาน คณะอนุกรรมาธิการได้ให้ข้อเสนอแนะกับคณะทำงานแต่ละคณะ โดยที่ประชุมมีความเห็นควรให้มีการเดินทางไปรับฟังข้อมูล ข้อเท็จจริง เกี่ยวกับสภาพปัญหา อุปสรรค และแนวทางการดำเนินการแก้ไขด้านทรัพยากรป่าไม้และที่ดิน จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ณ กรมป่าไม้ซึ่งจะมีการประสานงานในส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการต่อไป